ขั้นตอนการดูใบลงเวลากดเข้าแอป กดไปที่ทรัพยากรมนุษย์ กดไปที่ใบลงเวลา หลังจากนั้นเราสามารถเลือกได้ว่าต้องการดูพนักงานคนไหน ในหน้านี้จะให้เห็นว่าเข้างานตรงไหน เข้างานเวลาไหน เลิกงานเวลาไหน สายกี่นาที และทำ โอ ที กี่นาที และเรายังสามารถแก้ไขการเข้างานออกงานของพนักงานอีกด้วยค่ะ หากเราต้องการดูการรายงานการเข้างาน ให้กดไปที่ทรัพยากรมนุษย์ กดไปที่รายงานการเข้างาน ในหน้านี้เขาจะรายงานการเข้างานของเราทั้งเดือนเลยค่ะ รายงานว่าเข้างานวันไหน เข้างานกี่วัน ขาดไปแล้วกี่วัน ทำ โอ ที กี่ชั่วโมง หยุดไปแล้วกี่วัน ลาไปแล้วกี่วัน และเรายังสามารถดูการรายงานเข้างานย้อนหลังของพนักงานได้อีกด้วยค่ะ เราแค่เลือกเดือนที่เราต้องการอยากจะดู ในหน้านี้เขาจะคำนวณการเข้างานออกงานหรือการมาสายให้เราเรียบร้อยเลยค่ะ